มาดูการทำงานของตัวบอร์ดควบคุมการเปิดปิดปั๊มน้ำนะครับ ผ่านลูกลอย แล้วก็ผ่าน ตัว Internet นะครับ ระบบที่ใช้เป็นระบบ Cloud นะครับ ดังนั้น บอร์ด 2 ตัวนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Internet คนละตัวได้ ครับบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดที่จะต่อกับตัวลูกลอยไฟฟ้านะครับ โดย Input ตรงนี้นะครับรับ 220 โวลต์นะครับ จากลูกลอยนะครับ แล้วก็ จะส่งค่าบอร์ดตัวนี้จะส่งค่าขึ้น Cloud นะครับ แล้วบอร์ดตัวนี้คือบอร์ดที่จะต่อกับปั๊มนะครับ <coughs> โดยจะมีรีเลย์นะครับ แล้วก็ใช้ไฟ 220 นะครับ ไปจ่ายให้ magnetic นะฮะช่องนี้นะครับ จ่ายให้ magnetic เพื่อที่จะสั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้บอร์ด ตัว Sensor ก่อนนะครับ รอนะครับ รอการเชื่อมต่อ Internet นะครับ ถ้า LED ดวงนี้ติดนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อ Internet แล้วนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อ Internet อยู่กับที่นี่นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะมีขั้นตอนนะครับ เอกสารขั้นตอนในการตั้งค่าการเชื่อมต่อ Internet ให้นะครับ อันนี้เชื่อมต่อเน็ต ทีนี้บอร์ดตัว สั่งงานปั๊มนะครับ จ่ายไฟนะครับ โอเค ทีนี้บอร์ดทั้ง2ตัวเชื่อมต่อ Internet เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ใช้ตัวปลั๊กนี้นะครับ เป็นตัว แทนนะครับ สัญญาณจากตัว ลูกลอย 220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า input นะครับ ไฟ input จาก Sensor นะครับ ก็จะติดนะครับ ตรงนี้นะครับ 220 โวลต์นะครับ ตรงนี้อันตรายนะครับ อย่าไปจับนะฮะ แล้วก็ ตัวบอร์ดที่สั่งงานปั๊มนะครับ ก็จะสั่งงานเลยนะครับ <coughs> สั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ ในกรณีที่ Input เข้ามา 220 ตรงนี้นะครับ ก็คือปั๊ม ลูกลอยน้ำหมดนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าน้ำเต็มนะครับ ถ้าเราถอดสัญญาณนี้นะครับ ตัวปั๊มก็จะหยุดทำงานด้วยนะครับ นี่คือน้ำเต็มนะครับ โอเค